สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรานะครับก็จะมากินกันในเมนูของ ตำกุ้งสดนะทุกคน วันนี้ทุกคนอาจจะแบบแปลกๆนะครับเพราะว่า ตรงนี้ที่ว่างหายไปแล้ว <laughs> วันนี้น้องไม่ว่างนะครับทุกคนน้องก็แบบเออน้องก็ไปธุระอะไรอย่างนี้แหละพอน้องรู้ว่าน้องไม่ได้ถ่ายเนี่ยน้องก็แบบเย้อะไรเงี้ยดีใจแต่พอรู้ว่าเป็นเมนูของตำกุ้งสดเนี่ย ถึงกับหน้าซีดเลยนะครับเพราะว่าน้องชอบกุ้งมากแต่ที่ผมแพลนให้ดูนะทุกคนเมื่อกี้มันก็กุ้งมันจะไม่ค่อยเห็นใช่ไหม มันอาจจะซ่อนอยู่ด้านในนะผมก็ยังงงๆอยู่ว่ากุ้งมันหายไปไหนหมด <laughs> เอาละครับทุกคนช่วยผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วไปดูกันเลยมาผมขอชิม ไอตัวมะละกอก่อนนะ เส้นมะละกอ อืม โอ้ อืมทุกคนโอ้โห มันก็ เผ็ดจังเลยเดี๋ยวดูกุ้งนะ เฮ้ย นี่กุ้งเหรอเนี่ย ดูดิ เฮ้ย กุ้งน้อยคอยรัก อีกแล้ว นี่ มีปลานะครับปลากรอบ น้องหมากัดอะไรไม่รู้ทุกคนดังนิดนึงนะ ดู เพราะผมถ่ายอ่ะได้ยินเสียงไหม เขาแบบก่อสร้างอีกละ ถ้าไม่เข้าใจผมมีภาพประกอบให้ดูนะครับ นี่ไงประกอบ อืมไหนน้องกุ้งอยู่ไหนน้องจุ้ง อุ้ยตรงนี้เริ่มได้แล้วทุกคนตัวนี้เริ่มใหญ่ขึ้นมาละเหมือนกุ้งที่ผมเคยเห็นแบบ เออในข้าวผัดอะประมาณนี้เลย โอ้ โอเคโอเคก็พอดีแบบ ก็ดีที่มันไม่มีกลิ่นคาวนะทุกคน นี่ โอ้ตก ว้าว ได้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  นี่นี่กุ้งแอบกุ้งแอบ โอ้โหยังน้อยๆอยู่เลยอ่ะ โอ้แต่แน่นนะ น้อยแต่แน่น ใช้ได้ อืม ดูเส้นทุกคน โอ้ยทุกคนผมว่ามันแอบ กุ้งมันแอบอยู่ด้านในเยอะอยู่ นี่แต่ตัวประมาณนี้แหละ อืม กลิ่นเหมือนกุ้งที่มันสุกแล้วอ่ะ ไม่ได้เหมือนกุ้งดิบเลย แต่มันก็ดิบอยู่นะ ว้าว เฮ้ย กุ้งห้อย กุ้งห้อยช่างตั้งชื่อเมนูนี้ว่ากุ้งห้อยดีกว่า อืม เฮ้ยกุ้งมันแน่นอ่ะ นี่ อืม อืม นี่ทุกคน นี่กุ้งนะครับไม่ใช่หอยเชลล์ อืม ให้ดีต้องกินผักด้วย อืม ดูจิ้มไปหลายครั้งมากก็เจอน้องกุ้งนะอ้าวตกตกน้ำ หืม สับ ว้าว เผ็ดหน่อยกำลังได้รสชาติ ถ้าน้องมากินนี่คืออาจจะบอกว่าไม่ไหวแล้ว อันนี้อันนี้เราเป็นเอง อืม เผ็ดจริงไม่หลอกลวงนะทุกคน เผ็ดจริงไม่หลอกลวง อืม นี่ เผ็ดจนปากจะเต๋อละ <sighs> ปากบื้น ยัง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  ปากแดง อืม อร่อย เอาละครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย